ได้เป็นถ้วยนะสลุงเนี่ย
จ้า มา จังใด โอ้ได้หลายอยู่เนาะ พอได้กินเนาะบ่ต้อม
หลายอยู่เนี่ย
หลายหลายหลายอยู่ ใส่ดำหน่อยเดียวให้เนาะ
ใส่แป๊บเดียวเอง
บ่ต้อม
สวัสดีครับ วันนี้พามาหาอยู่หากินพี่น้อง กับดักภูมิปัญญาชาวบ้านอีกแล้ว หาลูกปลาซิว
หาปลาซิวนะจ๊ะพี่น้อง บ่ได้กินนานแล้วเนาะบ่ต้อมเนาะ
ไม่ได้กินนานแล้วเห็ดออกบ่หลายพี่น้องปีนี้
เมื่อยหาแล้วเฮ็ดกันเนาะ
น่าจะ เดือนหน้ามั้งสรุป เดือนหน้าน่าจะหลายกว่านี้
สาวลุงก็คิดว่าจังซั่นล่ะจ้ะบ่ต้อม
ดำซะหน่อยพี่น้อง
นานๆจะได้หาเนาะบ่ต้อม
ขวดเป็นขวดเก่าเนี้ย ขวดที่ไม่ค่อยได้ใช้ขวดที่ว่าใช้ประจำหาไม่เห็น นี่ขวดที่ใช้ประจำจะเป็นแบบนี้สภาพ จะใหม่หน่อยพี่น้อง
ลงไปแล้วจ้าพี่น้อง มีจักขวดนะบ่ต้อมมาเนี่ย
6 ขวดพี่น้อง
6 ขวดเนาะ ลูกปลาบ่ มันมานะเด้อหาอยู่หากินกันเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า ต้องใส่ฝั่งโน้นอีกสักขวด น้ำใส่ในขวดนี้ก่อนพี่น้อง กะว่าจะครึ่งขวดพี่น้อง กะว่าจะครึ่งขวดแล้วก็ปิดฝา ปิดฝานี้เราก็จุ่มฝั่งนี้ลง ฝั่งที่เราใส่ไงหัวอาหาร
มีอยู่5 ขวดจ้ะพี่น้อง มีไหมบ่ต้อมปลาลูกปลานะ โอ้พี่น้องเห็นอยู่บ่จ้ะนั่นๆๆยุบยุบยุบอยู่นะ บ่ได้มาใส่นานแล้วเนาะบ่ต้อมเนาะ
มาแล้ว
เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันตอนนั้นเนาะบ่ต้อมเนาะพุ่นนะพี่น้องเห็นอยู่บ่จ้านะ โอ้โห
ใส่สองขวดคู่เลยเนาะ
จ้าใส่รถ หาอยู่หากินให้ลูกมันมานะเด้อ แต่ค่อยลุ้นกันนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ มานี่บ่ต้อม
ยังไม่ถึงขวดเลยสรุป
พอได้มกอยู่บ่ล่ะ
พอได้คิดเกินไปแล้ว
แต่ค่อยมาลุ้นกันข้างบนเนาะบ่ต้อมเนาะ
บนที่ข้างบนเกี่ยว
สองขวดจ้าพี่น้องอยู่นี่ เข้าอยู่บ่ล่ะ คือบ่ค่อยเข้าปานใด โอ้เข้าอยู่พี่น้องเข้าอยู่จ้า
ไม่เข้าสลุงเข้าอยู่
อีกขวดอ่ะ
อันนี้ก็มีแต่แม่ใหญ่ๆ
บ่ปานใดเนาะ บ่ปานใดเนาะ
ก็พอปันไหน
ขวดทันได้หลายกว่าเนาะบ่ต้อง
เขาใส่แป๊บเดียวเอง
มานบ่ ขวดที่สามจ้ะพี่น้อง มาแน่
พอได้อยู่พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง โอ้น้ำออกเต็มเลยลุง
หื
น้ำ
มานี่บ่ต้องบอกเนาะ
หมาอยู่หมาอยู่
โอ้ มานอยู่เนาะ ใส่บ่นานนั่นจ้ะพี่น้องได้บ่จักชั่วโมงบ่ต้อง
ประมาณชั่วโมงนึง
ต้องใส่จัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเนี่ยแห้งได้หลายเนาะบ่ต้อมเนาะ
สัก3 ชั่วโมง
พอดีเลยเนาะ
ดีเลย
พอได้มกนี่นะจ๊ะพี่น้อง เอาขึ้นมาปะต้อม
ต้องหัวหารออกก่อน
เต้นดังแดงดังแดงอยู่ เข้ามาลุ้นกันข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ
มา จังใด โอ้ได้หลายอยู่เนาะ พอได้กินเนาะปะต้อม
หลายอยู่เนี่ย
หลายหลายหลายอยู่ ใส่ด้ามหน่อยเดียวให้เนาะ
ใส่แป๊บเดียวเอง
พอได้อยู่ได้กินจ้าพี่น้อง ข่าวหลายสุดก็คือนี่เนาะบะต้อมโอ้ยอยากมืดแล้วจ้ะพี่น้อง เลิกงานก็มาหาอยู่หากินเนาะบะต้อมเนาะเฮาก็ได้
จ้า
พอได้มกนี่แล้วเนาะบะต้อม
พอได้มก หลายสุดคือ2ขวดนี้ อันนี้ก็เข้าอยู่ นี่ก็เข้าอยู่เข้าทุกขวดเลยพี่น้อง แต่2ขวดนี้จะหลายกว่าเพื่อน
แค่ชั่วโมงเดียวเนาะ
ชั่วโมงเดียวแต่เราใส่มาก มากกว่านี้ก็เข้าหลายกว่านี้
หลาย ไปเฮาก็ได้
วันนี้บ่ต้องมาสาวลงขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้บ่ต้อมด้วยนะครับผิดพลาดกันใดขออภัยพี่น้องวันนี้บ่ต้อมสาวลงขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เริ่มมืดแล้วเนาะบ่ต้อมเนาะ
มืดแล้วไป
สวัสดีจ้ะพี่น้อง จ้ะกลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง
ตัวกำลังกินเลยเนาะ
พอดีกินแล้วจ้ะ
5 ขวดเองอะ เดี๋ยวต้องทำขวดเพิ่มก่อน ถ้าหลายขวดจะได้มากกว่านี้
ความงามเนาะไส้เนาะบ่ต้อม
ไส้สวยเลย
ปุ่นนะป้าด
มีแต่ไส้สวย
ได้ตั้งหลายเนาะ ปานนั้นสาวลุงว่าบ่หลายได้บ่ต้อม
ๆได้เป็นถ้วยเหรอนี่
เฮ้ย
ได้เป็นถ้วยนะสลุงนี่
จ้า